แหมใจกล้าดีนะเนี่ย
นะจ๊ะ
เราจะทำตามสัญญา
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ ให้จากยากเป็นคนไม่ดีปิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ทวนละใคร
バキバキに俺何を心だよ
อุ้ย ปาดสเปกเลยอ่ะ
เท่จังเลยนะ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย
ขับรถไปแล้วเหรอ โอ้
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
กระแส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  มาสิ
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
น่ารักจัง น่ารักจังเลย
ยามลมโชยมา พาที่ห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน